สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่หนองกุ้งนะครับ หนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับเนาะบัตรราคา200 บาทครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ บ่อจะเป็นรูปทรงยาวๆเนาะครับผม อาจจะถ่ายบ่ทั่วปานใดครับ คงจะเห็นแค่บางส่วนนะครับเนาะ
ผมจะให้สัญญาณนะครับ
มาถ่าเพิ่นเริ่มนะครับพี่น้องไปมาลุ้นนำกันครับ
เอาสามเลยเฮ้ยเพิ่นจะบานแล้ว
บาดนี้มาเริ่มนำกันครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับสมการรอคอยบ่ บาทแรกบาทแรกบาทแรก เบา ไปจีน
โอ้ยอยากลงเว้ยอยากเฮ็ดเว้ย
โอ้ปลาก็เกิด ปลาก็อาจจะพอมีดอกครับพี่น้อง
กระดุงบ่มี
กรรมการดูแลหน่อย
แม่บอกเต้คือบอกเอากระดุงมาวะ
เอิ้นแม่คุณคุณคุณข่าวจน
โทษใส่แม่บอกเต้ก่อนนะ
พูดพูดพูดเต้นดงเต้นดงเต้นดง
แม่บอกเต้คือบ่มาวะโทษใส่แม่บอกเต้ก่อนนะ
นะครับ
ปีกายนี่มันน้ำเลิกปีกายน่ะ
โอ้ยปลาใหญ่ พูดอ่ะ
ออกก่อน
มันไปแล้ว คนนี้บ่หมาย
ชึบ
เทือบ่ได้ไม่ได้
นะครับพี่น้องโอ้ไปจีนใส่สองนะครับ
โอ้สะดุ้งหลายเนาะ
ไปอยู่พุ่นอะไร
สะดุ้งหลายเว้ยมาแม่มาแม่
เต้นดงเต้นดง
โอ้
ทีมงานนะครับผมไปจีนถึงบาท3บาท4ปลาบึกพร้อมครับพี่น้อง
สะดุ้งนี่ปลาใหญ่ใหญ่วะ
ปลาบึกใส่ประมาณสัก3 โลนะครับผม คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ2 ถึง 3 กิโลครับ แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่คือว่าล่ะ
ยกบ่ทัน
คนละอุปกรณ์นะครับ
บ่แล้วง่ายนะครับพี่น้องเอาอยู่บ่น้ออยู่บ่น้อนี่ก็ปลาบึกครับพี่น้อง ปลาบึก ปลาบึกปลาจีนปลาตะเพียนนวลจันทร์นะครับมีเกือบสุยางอยู่
ตอนซอน
ถ้าขาดแล้วเปลี่ยนได้
ปลาจักปลาจัก
เสียหลาย
แม่กับมือ
ไม่ได้นะครับไม่ได้ผิดกติกา
เอาสองมืออ่ะ คือมาถามกรรมการเขา
ครับพี่น้องมีรุ่นน้ำกันครับปลาจีนก็หลายอยู่พี่น้อง ปลาจีนปลาบึกครับผม ขอบคุณนะครับผม บัตร200พี่น้อง กูละศีรษะหาดโตก็ได้ค่าบัตรอยู่ดอก กูดำปื้ยพี่น้องปลาจีน
ไม่ไปไกลนะก็จะมาเราได้จะมา
โอ้
สะดุ้งฟังสะดุ้งกลางน้ำอิหยังก็ได้เบิดนะครับถือว่าปลาก็ ถือว่าหลายพอสมควรอยู่นะครับ ว่าโอ้ยทีมงานเท่านี้ดอกนี้3ครับผมพี่น้อง
คนหลายแท้
พี่น้องแต่สวดๆอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่น้อง โอ้กระโหครับตัวนี้ กระโหตัวนี้ตัวน่าจะตัวใหญ่เติบครับน่าจะใส่ เกือบ3 กิโลอยู่มั้งตัวนี้กระโหก็ถือว่าตัวใหญ่ครับผม
เดี๋ยว บอกกูแล้วว่าเอากระดูกไอ้มาลง ก็ยายนี่ให้เราบอกเป็น ยันมาลง
โอ้เต้นสวดๆอยู่บัดนี้
ลอยน้ำก็เป็นเพราะใส่ อันนั้น เลิกมันนะหวะ ว่าเลิกนะ มันอันนั้นมันอ่อน
น่าจะเป็นปลาบึกครับตัวนี้ ปลาบึกกับสวายเท่านั้นแหละครับ ใส่ประมาณ เกือบ3 กิโลนี่แหละครับผม
บอกกับเราเลยเนี่ยแสดงว่าเรารู้ว่าอา
โอ้บางปลาตัวนี้พี่น้องปลาอย่างน้อยปลาตองกายหรือเปล่า อ๋อปลาตองกายใหญ่พี่น้องโอ้ยตัวนี้งามครับ
ไปเอาวัดมาไว้นะแม่
ปลาเลี้ยง
ปลานะคะ
ปลาเลี้ยงเนี่ย มันก็มีอยู่ในหันแหละปนกันเนี่ยแหละปลาดุกปลาข้อปลาดุก
เข้ามาบ้าน เรา เสื้อสีฟ้าๆค่ะ
เออห้าวซื่อๆมันได้เงิน
โอ้
ห้าวแล้วก็ดึงขึ้นมา โอ้สะดุ้งนี้ก็ดีเถอะว่ะ สะดุ้งนี้ปลาดีเว้ย
นี่เอา เออตัวนี้หมานน่ะยกขึ้นทุเทือได้ทุเทือเลย
เออ โอ้ยสองตัวสามตัวกันแล้วมั้ง
เออกูน่ะ
โอ้ริมนี่บอกเข้าท่าปันใดเนาะ
สวัสดีตัวใหญ่
กลางๆเข้าท่าอยู่
แองปลาดุก
ยืนอยู่กลาง
เอาไป
พักแบบใด
กูน่ะจิโบจิเบกูน่ะพออได้ประคอตัวนึงแล้วเว้ยเหรอ อันนี้
ไป
โซปลาอ่อนไอ้ต้มยำแหละ
สะดุ้งคนได้สองตัวเลยเด้อพอเจ้า
เมียมันยังบอกออกมาแบบนี้วะมันจะออกไปกินข้าวสุดบ่แล้วเลย แล้วก็จะตบมือแป๊ะๆลูกน้อง ตอนนี้เราได้เกือบทุกตาเลยอ่ะ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาถึกเรื่อยๆอยู่ครับผม ปลาก็ถือว่ามีพอสมควรอยู่นะครับ ถึกเรื่อยๆอยู่พอได้เก็บไปเรื่อยๆครับปลาจีนใส่โลใส่2โลครับปลาบึกปลาหยังก็มีครับพี่น้อง
กันไล่ไปหาเขาพวกนี้กันไล่ไปต้อมอย่างกลาง
ทางนี้เริ่มจะมีปลาเป็นปลากระโห้เนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งทางนี้เห็นปลากระโห้ถือหลายเจ้าแล้วครับ นะครับมาแล้วมาแล้วครับปลาจีนใหญ่ โอ้ตัวนี้ก็เกือบ2 กิโลแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเอ้ายังไม่ได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับกินตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้โหไซส์สวยๆครับหมานอยู่พี่น้องหมานกันทั่วหนาอยู่นะครับผม ถือว่าได้อยู่ถือว่าผ่านนะครับน้องนี่
ครับพี่น้องสรุปผลงานบัตร200มื้อนี้นะครับ อันนี้ก็ทีมงานเนาะครับพี่เนี่ยกับตาน้อยครับพี่น้อง ถือว่าหมานเลยแหละครับพี่น้องถือว่าหมานก็มู่นะครับ เบิ่งครับตัวปลาบัตร200นี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าคุ้มนะพี่น้อง ปลาจีนใส่โล2โลครับผม เป็นจีนตะเพียนปลาบึกนะครับ นี่ก็ปลาบึกอาจจะใส่2-3โลแหละครับ นะมันๆพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม
ใครอยากได้ปลานะครับปลาไปอยู่ไปกินไป เป็นว่าอย่างไรเอาไปต้อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า มาซื้อเอานะครับมาซื้อเอา อยู่ข้างเครื่องเสียงเวลา ทางกองอำนวยการนะครับมาซื้อมาต่อรองกันเอานะครับขายถูกๆคุณไม่ได้ขายแพงหรอก
<laughs> บรรยากาศซื้อปลาพี่น้อง
เพราะว่า
ทีมงานเฮาเอาปลาขึ้นมาขายนะครับ พี่เนียเฮาหมานมื้อนี้
มันหลาย มันเอาเมื่อบ่ไหวเลย
ได้ขายปูขายปลาอยู่ครับขึ้นมาเนี่ย
เมื่อสิแบ่งปันพี่น้องไปอยู่ไปกิน
เพิ่นขายโลละ70พะนะมันส่งโล7
200 ถ้า3 โลมันจะ210 บาท